วันนี้ก็เป็นวัน พระอุโบสถ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ เราจะวันพระนี่ ทางเจดีย์เราขณะนี้ก็ เรียกว่าไฟ พวกแสงสว่างอะไรก็ เรียบร้อยดีแล้ว เพราะฉะนั้นในคืนวันพระเราจะให้เปิดไฟ เจดีย์เพื่อบูชาพระรัตนตรัยบูชาองค์หลวงตา ไปถึง4 ทุ่ม นับ เอาเฉพาะวันพระแล้วกัน แล้ววันพระในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงโควิดกำลังระบาดแต่ว่ามองแล้วว่าศาลา ของเราก็ศาลาใหญ่โต มโหฬารเติบอยู่ เพราะนั้นการลงศาลา ก็ยังไม่ได้เบียดไม่ได้ชิดกัน ก็ยังพอที่จะลงศาลากันได้ แต่ก็ให้นั่งกันห่างๆก็แล้วกัน อย่าไปนั่งจนหัวเข่าเกยกัน เพราะมันมองกันแล้วมันก็ เหมือนกับเราไม่สนใจใส่ใจในด้าน สังคมที่เขาประกาศกันเปล่าๆอยู่ในเรื่องโควิด เราก็ให้ระมัดระวังถึงแม้เราจะอยู่ในหมู่คณะของพวกเราเองซึ่งเราก็ค่อนข้าง แน่ใจหรือมั่นใจ กันอยู่ภายในก็ไม่ได้ไปคุกคีกับภายนอก มากมายไก่กองอะไรต่างคนต่างก็สงวนรู้จักสงวนรักษาตัวของตัวเอง ก็พอที่จะมั่นใจในความปลอดภัยแต่ก็อย่าไปนอนใจอย่าไปประมาท ไม่ว่าจะคนข้างนอกเข้ามา ปะปนกับเราหรือเราอยู่ก็ไปเฉพาะหมู่คณะภายใน เราก็อยู่กันห่างๆก็แล้วกันสวดมนต์อยู่ห่างๆนั่งห่างๆกันสักหน่อยนึง เพราะการที่เรามีโอกาสมา ได้สวดมนต์ร่วมกันมาได้ ปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจร่วมกันนั้น ถ้า พูดใน ง่ายๆในเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ยังใหม่หรือผู้ที่ยังไม่มีหลักใจ อย่างแท้จริงก็จำเป็น ที่จะต้องมีหมู่มีคณะ ในการร่วมปฏิบัติตามธรรมกันเรียกว่ากัลยาณมิตร เพราะในโอกาสที่เรามีโอกาสในการ ร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกันนั้น มันเป็นการหนุนส่งกันหรือเป็นการจูงกัน เหมือนที่หลวงพ่อมักจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนกับเราก่อกองไฟ ใช้ฟืนหลายๆดุ้นมารวมกันนะมันติดไฟได้ง่าย แล้วเมื่อมันติดแล้วเนี่ยถ้าไฟมันติดแล้วเราดึงออกไปสักดุ้นหนึ่งมันก็ติดเพราะมันติดแล้ว แต่ถ้าเราก็ไปก่อไฟใช้ฟืนดุ้นเดียวล่ะมันติดยากหรือมันไม่ค่อยติดมันไม่ติด ก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมของพวกเรา ถ้าเรายังผู้ใหม่หรือยังผู้ที่ยังไม่มีหลักใจไม่มีหลักเกณฑ์ในตัวของตัวเองแล้ว ถ้าเราปฏิบัติ ด้วยตัวของเราเอง ก็เปรียบเหมือนกับเราก่อไฟใช้ฟืนดุ้นเดียว เรามักจะบังคับตัวเราเองไม่ได้ หรือฝืนความขี้เกียจฝืนความมักง่าย อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายที่ครอบงำจิตใจหรือครอบงำร่างกายของเราไปไม่ได้ เราไม่สามารถที่ฝืนสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ผลที่สุดการปฏิบัติธรรมของพวกเรา แม้เราจะตั้งจิตเจตนาในเบื้องต้น อย่างมั่นคงอย่างแน่น หนาขนาดไหนก็ตาม แต่พอมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆ อาจพอนั่งไปสักครู่หนึ่งเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหลังปวดเอวเวทนาครอบงำ หรือเกิดเป็นความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญอะไรขึ้นมาบ้าง หรือขี้เกียจขี้ค้านขึ้นมา เราก็ไม่สามารถฝืนกระแสเหล่านี้ได้เราก็มีแต่เลิกเถอะเลิกเถอะ ผลที่สุดแม้การภาวนาของพวกเรายังภาวนาไม่ดีแล้วไอ้ไปเลิกเถอะมันจะไปภาวนาดีได้ยังไง มันก็ลืมคิด ไปในจุดนี้ ขนาดเราภาวนายังไม่ดีเลยแล้วเลิกมันจะภาวนาดีได้ยังไง นี่แหละเราฝืนตัวเราไม่สามารถบังคับตัวของเราเองไปได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามาปฏิบัติธรรมอยู่ในกลางหมู่กลางคณะกัน มีหมู่มีคณะที่เขาตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมกัน มีความอดทนมีความภาคความเพียรอยู่ร่วมกัน แม้เราจะเป็นคนหล่อแหละโลเลเลี้ยวไหลขี้เกียจขี้ค้านในเบื้องต้นบ้างก็ตามเถอะ แต่ด้วยหมู่พวกเขามีความภาคความเพียรก็มีความ ระมัดระวังมีความสำรวม อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้อยู่รอบตัวของเรา เราจะไปล้มเลิกล้มกลางคันเริ่มมันก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจอายหมู่อายเพื่อนบ้างก็เลยฝืนตามเพื่อนไป เหมือนกับมีหมู่เพื่อนจูงเราไปจูงเราไป ผลที่สุดพอจูงเราไปก็เราก็เริ่มมีขันติความอดทนเพิ่มขึ้น เริ่ม มีความสามารถที่จะบังคับ ตัวของเราเองได้มากขึ้น มีความภาคความเพียร ได้มากขึ้น พอเพิ่มพูนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสักวันหนึ่งมันไม่เนิ่นช้า เราก็คงจะภาวนาเป็น เหมือนกับไฟมันติดขึ้นมาแล้ว พอเราภาวนาเป็นพอเริ่มมีหลักมีเกณฑ์ในตัวของเราเองแล้วแม้เราปลีกแวะออกนอกหมู่นอกคณะไปอยู่ผู้เดียว เราก็สามารถปฏิบัติธรรมของเราไปเองได้เพราะเราเริ่มมีหลักมีเกณฑ์ขึ้นมาได้ แต่ในเบื้องต้นถ้าเรายังไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ก็ควรที่จะอาศัย หมู่กัลยาณมิตรนี่แหละเป็นตัวจูงกันไป เพราะนั่นจึงเปิดโอกาสว่าให้วันพระพอถึงวันพระมา เราก็มาร่วมกันมารวมกันสวดมนต์ไหว้พระมาทำวัดค่ำจากนั้นก็ฟังข้ออรรถข้อธรรม แล้วก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน หรือมีข้อสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมในข้อปฏิบัติอย่างไรเราก็มาสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้วยกัน พอเรามีความเข้าใจดีแล้วเราแยกย้ายปลีกแวะออกนอกหมู่ออกไปจากหมู่จากคณะเราก็ไปประกอบทำความภาคความเพียรด้วยตัวของเราเอง นี่แหละจึงว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ที่ครูบาอาจารย์แต่ไหนแต่ไรมา ท่านมักจะพาปฏิบัติธรรมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในวันพระเราก็ร่วมกัน ในการมาสวดมนต์ไหว้พระ ฟังข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก็ได้เวลาพอประมาณแล้วเราจึงได้แยกย้ายกัน เมื่อแยกย้ายกันไปแล้วท่านใดก็สะดวกก็รีบไปประกอบความภาคความเพียรต่อ มีการเดินจงกรมบ้างมีการนั่งภาวนาบ้าง ตามแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละคนว่าสะดวกในอิริยาบถไหน แต่จริงๆแล้วการทำความเพียรนั้น เราอย่าเอาเฉพาะ แค่รวมอยู่ในหมู่ในคณะเท่านั้นจึงมาทำความเพียร พอปลีกแวะออกจากหมู่จากคณะแล้วเราก็ไม่สนใจทำความเพียรมันไม่ใช่อย่างนั้น การในขณะที่เราปลีกแวะออกนอกหมู่นอกคณะแล้วเราไปปฏิบัติธรรมด้วยตัวเราเองจะเป็นการปฏิบัติธรรมที่วัด ความสามารถ หรือวัด ความมั่นใจในตัวของเราเองได้หรือไม่ เพราะในขณะที่เราอยู่กับหมู่เรายังมีหมู่พวก เป็นตัวหนุนหรือตัวจูงแต่พอเราออกไปอยู่ผู้เดียวเราไม่มีใครจูงแล้ว ถ้าเรายังไม่สามารถบังคับตัวเราเองหรือยืนอยู่ด้วยปีแข้งตัวเราเองได้ เราก็อย่าประมาทเราก็ต้องรีบเร่ง หนุนส่งให้มีความภาคความเพียรให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราสามารถพึ่งปีแข้งตัวเราเองได้แล้วพึ่งความสามารถของเราเองได้แล้วเราก็รีบเร่งประกอบความภาคความเพียร เอาให้จริงให้จังไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราอย่าไปใช้ เพียงแค่ส่วนไหนส่วนหนึ่งเราต้องพร้อมเสมอ อย่าไปคาดหมายเช้าสายบ่ายค่ำ ให้กำหนดเอาปัจจุบันมาเป็นเกณฑ์ เวลาไหนก็ตามเถอะ ขอให้เดี๋ยวนี้เวลานี้เราเป็นเวลาทำความเพียรของพวกเรา เพราะชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้าจิตใจไม่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว เรามาพิจารณาดูว่าชีวิตของพวกเราตั้งแต่วันเกิดกระทั่งถึงวันตาย มันมีอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์ จิตใจมีแต่เร่ร่อนไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง ก็เกี่ยวกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายวุ่นว้าวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจของเรา แม้ภายนอกจะมีหรือจะขาดก็ตามเถอะ แต่จิตใจก็ไม่เคยมีความสงบสุข แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมาจากไหนล่ะ มีก็มีด้วยการหลอกตัวเองคาดหมายไปว่าเรามีอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นแล้วจะมีความสุข ก็หลอกตัวเองให้วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยดิ้นรนทุรนทุรายไปเรื่อย ผลที่สุดวันสุดท้ายปลายแดงของชีวิต มาเยือนมาถึง ก็คืนร่างกายนี้สู่ธรรมชาติของเขาคือดินน้ำลมไฟ แล้วมาพิจารณาดู การเกิดของเรานับตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันตายมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมีแต่ความยากความลำบากมีแต่ความทุกข์ ว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วจะมีคุณค่าอะไร แต่ในขณะนี้ภพนี้ปัจจุบันนี้ เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธอยู่แล้ว เรามีหลักธรรมคำสอน ที่สมบูรณ์ที่สุดที่ประเสริฐที่สุดที่จะสร้างคุณค่าขึ้นมา ในชีวิตของพวกเรา ในจิตใจของพวกเรา โดยการนำร่างกายของพวกเรานี่แหละ นำขันธ์ห้านี่แหละมาเป็นเครื่องมือในการ สร้างคุณค่าขึ้นมาที่จิตที่ใจ ด้วยการนำมาเป็นเครื่องมือในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยการเดินโยกมด้วยการภาวนาในการประกอบความภาคความเพียรสร้างคุณงามความดีบุญกุศลขึ้นมาสะสมสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นมา ถ้ามีธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของเราแล้วอยู่ที่ไหนก็มีความสุขไปที่ไหนก็มีความสุขเพราะจิตที่มีธรรมนี่แหละจะเป็นผู้นำสุขมาสู่ตัวของเราเองอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายมีโอกาสที่จะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองแล้ว อย่าพากันนอนใจอย่าพากันประมาท เพราะชีวิตธาตุขันธ์ร่างกายของเรามีแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปสักวันหนึ่งก็ถึงเวลาเสื่อมสิ้นไปอย่างแน่นอน แต่ในปัจจุบันนี้แม้หลับอยู่มันก็เสื่อมแม้ตื่นอยู่มันก็เสื่อมแต่มันยังไม่ถึงโอกาสที่จะเสื่อมสิ้นไป เป็นโอกาสที่เราจะรีบเร่งนำมันมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ในการอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนา ทุ่มเทลงไป ประพฤติปฏิบัติ เอาให้จิตถึงอรรถถึงธรรม ความสงบถาม ดูตัวของเราเองบัดนี้จิตของเรา มีความสงบแล้วหรือไม่ บัดนี้จิตของเรามีปัญญารู้แจ้งในกองสังขารแล้วหรือไม่ นี่แหละมันถามตัวเราเอง แล้วก็ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางอันนั้นให้ได้ด้วยความภาคความเพียรของเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านทุกคนรีบเร่งตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติด้วยความภาคความเพียรเพื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน